ในโลกของสงครามเลือดอสูร ตำนานโมโมทาโร่นิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่น ที่คุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องราว และผ่านหูผ่านตามาบ้าง แต่สิ่งที่เป็นอยู่ในโลกของสงครามเลือดอสูร ถูกกลับหัวกลับหาง ปรับเปลี่ยน และปรุงรสชาติใหม่ มาทำเป็นความขัดแย้งร่วมสมัย ทำให้เกิดคำถามว่า ใครกันแน่คือปีศาจ ระหว่างโมโมทาโร่และยักษ์ ซึ่ง world setting ในโลกของสงครามเลือดอสูรจะมีอะไรแปลกใหม่ และน่าสนใจแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเปิดโลกของสงครามเลือดอสูรกันเลยนะครับ
คำเตือน คลิปทั้งหมดจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีการสปอยเนื้อหาของ Anime ในบางส่วน หากข้อมูลในคลิปวิดีโอมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ในโลกของสงครามเลือดอสูรจะถูกแบ่งออกตามสายเลือดและเผ่าพันธุ์เป็นหลัก ได้แก่ มนุษย์ คนธรรมดาที่ไม่เกี่ยวข้องกับสงครามโดยตรง แต่หลายครั้งก็ตกเป็นเหยื่อของทั้งยักษ์และโมโมทาโร่ ยักษ์ เผ่าพันธุ์ที่มีพลังแฝงอยู่ในเลือด แต่ถูกโมโมทาโร่ตามล่า พวกยักษ์จึงมีทั้งที่ซ่อนตัวและทำการต่อสู้กลับ บุตรเทพอสูรแห่งคิชิน ลูกหลานโดยตรงของเทพอสูรผู้ยิ่งใหญ่ ได้รับสายเลือดพิเศษ มีพลังเกินกว่ายักษ์ทั่วไป โมโมทาโร่ เผ่าพันธุ์นักล่ายักษ์ มีพลังที่สามารถควบคุมและใช้เลือดในการต่อสู้ในรูปแบบของแบคทีเรียสีดำ ซึ่งในโลกของสงครามเลือดอสูร เลือดคือตัวตน พลังชีวิต และอัตลักษณ์ การต่อสู้คือการแลกเลือด ใช้พลังมาก เลือดหมดเท่ากับตาย เลือดยังหมายถึงพันธะและครอบครัว การสืบทอดสายเลือดจึงสำคัญมาก ซึ่งเลือดในเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ของเหลวในร่างกาย แต่คือหัวใจของพลังและชะตากรรม พูดง่ายๆก็คือ เลือดคือธีมหลักของเรื่องก็ว่าได้ สิ่งที่บ่งชี้โชคชะตาที่จะบ่งบอกความเป็นอยู่ และสถานะตัวตนในโลกใบนี้ ซึ่งสองสายเลือดที่ต่อสู้กันมาอย่างช้านานหลายพันปี คือยักษ์และโมโมทาโร่ และสืบทอดสายเลือดของตนมาจนถึงปัจจุบัน มีเส้นแบ่งความดีความชั่ว ไม่มีฝ่ายไหนขาวหรือดำสนิท มีผู้ล่าและผู้ถูกล่า จุดที่น่าสนใจคือ โลกของสงครามเลือดอสูร ไม่ได้ถูกสร้างให้แฟนตาซีสวยหรู แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและเลือด ทำให้ทุกอย่างมีน้ำหนัก ทั้งการต่อสู้และความสัมพันธ์ ซึ่งทั้งสองสายเลือดนี้ก็ใช้เลือดในการต่อสู้กัน ถึงแม้ลักษณะของการใช้พลังที่แตกต่างกันออกไป แต่เป้าหมายคือการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ ต่อไปก็จะพูดถึงลักษณะของระบบพลัง การใช้เลือดภายในเรื่องนะครับ โดยฝั่งของยักษ์จะใช้เลือดเป็นแกนกลางในการใช้พลัง ซึ่งจะถูกเรียกว่าคลาดโลหิต หลักการคือการควบคุมและขึ้นรูปเลือดของตัวเอง เพื่อสร้างอาวุธ อุปกรณ์ หรือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติต่างๆ ตามนิสัยประสบการณ์ และบาดแผลทางจิตใจของแต่ละคน จะเป็นลักษณะเฉพาะที่สะท้อนตัวตน ไม่ได้เป็นพลังสำเร็จรูป แต่เกิดจากการปลดปล่อยเลือดตามเงื่อนไขส่วนบุคคล ส่วนในฝั่งของโมโมทาโร่จะเป็นการปล่อยแบคทีเรียสีดำออกมาจากร่างกายเพื่อใช้ในการต่อสู้ มีทั้งคนที่สร้างแบคทีเรียเป็นอาวุธ ใช้แบคทีเรียควบคุมเป้าหมาย หรือวิธีการอื่นๆที่หลากหลายรูปแบบ เลือดของโมโมทาโร่ทำงานคล้ายกับพิษ มีผลต่อยักษ์โดยตรง เมื่อผสมเข้ากับอาวุธ หรือออกฤทธิ์ผ่านทักษะ จะสร้างความเสียหายรุนแรงกับร่างกายของยักษ์ แม้แต่การฟื้นฟูของยักษ์ก็ไม่สามารถต้านทานได้ ซึ่งทั้งยักษ์และโมโมทาโร่ต่างมีการรวบรวมสมาชิกเพื่อสร้างองค์กรและโครงสร้างทางสังคม จึงได้ทำการฝึกฝนสมาชิกหน้าใหม่อยู่เสมอ เพื่อเป็นกำลังรบหลักสำคัญในการต่อสู้กับฝ่ายตรงข้าม ซึ่งทั้งสองก็มีการวางโครงสร้างและรูปแบบขององค์กรที่แตกต่างกันออกไป โดยฝั่งยักษ์มีการกระจายกำลังอยู่ในเมืองต่างๆทั่วประเทศ ไม่มีองค์กรรวมศูนย์ใหญ่เท่าโมโมทาโร่ ส่วนใหญ่จะเป็นเครือข่ายครอบครัวหรือตระกูล เหล่ายักษ์มีการแบ่งหน้าที่หลักๆกันอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือกองกำลังรบที่จะเป็นแนวหน้าเมื่อโมโมทาโร่บุกโจมตี ส่วนอีกอย่างก็คือกองกำลังบรรเทาทุกข์ที่จะช่วยดูแลเหล่ายักษ์และญาติพี่น้องในเมือง คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับชีวิต รวมถึงดูแลทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ และเมื่อพวกเขาโดนโจมตีจากฝ่ายโมโมทาโร่ ฝ่ายนี้ก็จะทำหน้าที่รักษาพยาบาลด้วยเช่นกัน องค์กรยักษ์นั้นแบ่งออกได้เป็นสามหน่วยใหญ่ๆนั่นก็คือ กองกำลังรบ กองกำลังสอดแนม และกองกำลังแพทย์ ส่วนฝั่งโมโมทาโร่ไม่ได้เป็นแค่กลุ่มนักล่าธรรมดา แต่มีการจัดการเป็นองค์กรขนาดใหญ่ มีโครงสร้างชัดเจน และมีโครงสร้างที่ซับซ้อน เพื่อสืบทอดเป้าหมายหลักเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือ ทำลายยักษ์ให้สิ้นซาก รูปแบบขององค์กรจะมีลักษณะคล้ายกับกองทัพ โมโมทาโร่มีองค์กรหลักที่ทำหน้าที่เสมือนรัฐบาลทหารเงา มีทั้งสายบัญชาการ หน่วยฝึก และหน่วยปฏิบัติการ โครงสร้างขององค์กรมีลักษณะเป็นระบบลำดับชั้น เข้มงวด ซึ่งตระกูลโมโมทาโร่เก่าแก่จะถูกยกให้เป็นชนชั้นสูงในองค์กร และผู้มีสายเลือดบริสุทธิ์จะได้รับการฝึกฝน และได้รับบทบาทสูงกว่าในทันที หากเปรียบเทียบทั้งสองฝั่งจะเห็นถึงข้อแตกต่างของระเบียบกับสัญชาตญาณ โมโมทาโร่จะสร้างระเบียบและการควบคุม ส่วนยักษ์จะมีความเป็นอิสระและใช้สัญชาตญาณในการเอาชีวิตรอด ซึ่งข้อมูลขององค์กรฝั่งยักษ์และโมโมทาโร่รวมถึงพลัง หลักการทำงานต่างๆอย่างละเอียดของพลัง จะขอหยิบไปพูดในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็จะขอพูดคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อน ต่อไปก็จะขอพูดถึงสัตว์ที่ติดตามไปกับโมโมทาโร่อย่างสุนัข ลิงและไก่ฟ้าในตำนานดั้งเดิม ซึ่งในเรื่องสงครามเลือดอสูรถูกตีความใหม่ให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่เกิดจากการทดลองขององค์กรโมโมทาโร่ที่มีส่วนผสมของสุนัข ลิงและไก่ฟ้าเข้าด้วยกัน จึงถูกเรียกว่าอางูลิ มีรูปลักษณ์ส่วนผสมของสัตว์ทั้งสามตัวคล้ายลิงมีปีกหรือขาของไก่ฟ้าไม่สามารถสื่อสารได้ด้วยวาจาไม่มีไหวพริบสูงเหมือนมนุษย์มีแต่สัญชาตญาณที่ทรงพลังหนึ่งเดียวคือการล่ายักษ์แม้จะไม่ฉลาดแต่สามารถทำตามคำสั่งผู้สร้างหรือผู้ควบคุมได้และมีความจงรักภักดีอย่างมากต่อผู้ที่เป็นเจ้าของหรือผู้ใช้งานอางูริไม่มีพลังพิเศษเหนือธรรมชาติแบบการปล่อยเลือดหรือพลังจิตแต่ว่ามีความแข็งแรงทางกายภาพและความทนทานสูงเป็นอาวุธชีวภาพที่ทรงพลังและเป็นอันตรายต่อยักษ์พอสมควรและพลังพิเศษของฝั่งยักษ์อีกหนึ่งอย่างที่ยักษ์ทุกตนอาจจะไม่ได้มีไว้ครอบครองเหล่ายักษ์พิเศษทั้งแปดตนบุตรเทพอสูรคิชินซึ่งเทพอสูรคิชินเป็นตำนานและรากฐานของยักษ์ทั้งหมดเลือดของคิชินจึงเป็นต้นกำเนิดพลังของเหล่ายักษ์บุตรหลานของคิชินซึ่งได้รับสายเลือดบริสุทธิ์จึงแข็งแกร่งเหนือกว่ายักษ์ทั่วไปและบางครั้งเหนือกว่าโมโมทาโร่พอเลือดเทพอสูรจะไหลเวียนอยู่ในยักษ์พิเศษเหล่านี้ซึ่งพวกเขามีความสามารถพิเศษที่ยักษ์ธรรมดาทั่วไปไม่มีคือความสามารถควบคุมธาตุที่ผสมผสานกับพลังจากการควบคุมเลือดซึ่งเมื่อยักษ์ที่มีพลังเลือดเทพอสูรไหลเวียนอยู่พลังตื่นขึ้นจะสามารถควบคุมธาตุหนึ่งธาตุในแปดธาตุได้แก่ อัคคี วารี อัศนี ปัตภี วายุ หิมวัตมนทการ และอุสา ซึ่งก็จะส่งผลให้ยักษ์ตนนั้นได้รับพลังที่แข็งแกร่งขึ้น อย่างชิกิ พระเอกของเรื่องที่ถือของธาตุอัคคี ซึ่งทำให้เขามีภูมิป้องกันไฟ และเมื่อใช้พลังสูงๆรอบตัวจะถูกห้อมล้อมด้วยเปลวไฟ ชิกิที่สามารถปลดปล่อยเลือดให้กลายเป็นอาวุธปืนได้ จากเดิมทีใช้ได้ทีละกระบอก แต่หลังจากเพิ่มพลังสามารถใช้ได้หลายกระบอก และรุนแรงมากขึ้น และนี่ก็คือโลกหรือ World Setting ของโลกสงครามเลือดอสูร การต่อสู้ของยักษ์และโมโมทาโร่ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดแบบเจาะลึกแต่ละเรื่อง เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์สำหรับเรื่องรายละเอียดของโลก หรือ World Setting ของโลกสงครามเลือดอสูร เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ